สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Talk to Life พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะนั่งคุยกับใจตัวเองเบาๆ สักพัก คุณเคยไหม ให้ความรักกับใครเต็มที่ แต่สุดท้ายกลับเจ็บเองคนเดียว หรือพยายามทำให้คนอื่นพอใจจนลืมถามว่า ตัวเราโอเคไหม วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังคำง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อย รักตัวเองไม่เจ็บเลย 1. ความรักที่มั่นคงที่สุดเริ่มที่ตัวเราเอง หลายคนเฝ้ารอให้ใครสักคนมารักมายืนยันคุณค่าให้เรา แต่ในความจริง ถ้าเรายังไม่เห็นค่าตัวเองก่อน ต่อให้ใครรักเราแค่ไหน เราก็จะยังไม่รู้สึกว่าพอ 2. การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว มันคือการดูแลตัวเองอย่างที่เราดูแลคนที่เรารัก ให้เวลาให้ความเข้าใจ และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรเดินออกมาจากสิ่งที่ทำให้เราเจ็บซ้ำๆ 3. เมื่อเรารักตัวเองได้ เราจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเราอีก คนที่รักตัวเองจะรู้ว่าอะไรควรอยู่อะไรควรไป จะไม่ยอมแลกความสงบในใจ กับคำว่า อยากให้เขารัก เพราะสุดท้ายคนที่ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือตัวเรานี่แหละ 4. รักตัวเองคือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยในความผิดพลาด ให้อภัยในความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครรักตัวเองได้จริง ถ้ายังโทษตัวเองซ้ำๆ บางครั้งแค่ยอมรับว่า ฉันเคยผิดแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของฉัน ก็พอแล้วที่จะเริ่มต้นรักตัวเองใหม่อีกครั้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและการเปรียบเทียบ การรักตัวเองคือการกลับบ้าน กลับมาสู่หัวใจของเราเอง ที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องดีพร้อม แต่เพียงพอที่จะยิ้มได้อย่างจริงใจ อย่ารอให้ใครมาบอกรักคุณ เริ่มจากการบอกรักตัวเองก่อน แล้วคุณจะพบว่า รักตัวเองไม่เจ็บเลย มีแต่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และแข็งแรงขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่รับฟัง Talk to Life ในวันนี้นะครับ ขอให้วันนี้คุณได้กอดตัวเองแน่นๆสักครั้ง และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณที่อดทนมาไกลขนาดนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมคุณมีคุณค่าแม้ในวันที่ไม่มีใครบอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Talk to Life รายการที่จะค่อยๆคุยกับหัวใจและบางทีก็เขย่าหัวเราบ้างเล็กน้อยให้รู้สึกตัว วันนี้ผมอยากชวนคุณฟังประโยคนี้ครับ ไม่มีความรักเรื่องเล็ก แต่ไม่มีเงินเรื่องใหญ่มาก อาจฟังดูขัดหูนะครับ แต่ลองฟังให้จบก่อน เพราะนี่ไม่ใช่การบอกให้เห็นแก่เงิน แต่คือการเตือนให้เรารักตัวเองในโลกจริงให้เป็น ความรักคือพลังใจ แต่เงินคือพลังชีวิต ใช่ครับ ความรักสำคัญมันเยียวยาใจในวันที่เหนื่อย แต่ในโลกแห่งความจริง ค่าข้าว ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ไม่มีอารมณ์มาให้ส่วนลดเรา เพราะฉะนั้น แค่รักกันอย่างเดียว ไม่พอ ถ้าไม่มีเงินใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่มีความรักอาจเหงา แต่ไม่มีเงินอาจลำบากทั้งครอบครัว เราทุกคนต้องการความรัก แต่ความมั่นคงในชีวิตก็เป็นพื้นฐานของความรักที่ยืนยาว ทะเลาะกันเรื่องเงินบ่อยๆ ความรักดีแค่ไหนก็พังได้ หลายความสัมพันธ์ไม่ได้จบเพราะหมดรัก แต่จบเพราะขาดความมั่นคง การมีเงินไม่ได้แปลว่าเห็นแก่เงิน เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เงินคือเครื่องมือที่ทำให้เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไม่ลำบาก ถ้าเรารักตัวเองพอ เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องอดทนในความรักที่ไม่มีแผนชีวิตร่วมกัน เพราะสุดท้ายความรักดีแค่ไหนก็ต้องการหลังคาบ้านและความพร้อมบางอย่างในชีวิตจริง ความรักที่ดีต้องรักและรอดไปด้วยกัน ไม่มีใครอยากตื่นมาแล้ว ต้องกังวลเรื่องเงินทุกวัน ไม่มีใครอยากรักไปวันๆแล้วไม่มีอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีความรักก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เรามีความมั่นคงในชีวิตไว้ก่อน แล้วรักดีๆจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ความรักไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่อย่าลืมว่าเงินก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า แต่เราควรมีชีวิตที่พึ่งพาตัวเองได้ก่อน เพราะเมื่อไหร่ที่เรายืนได้ด้วยตัวเอง เราจะไม่ต้องยอมรับความสัมพันธ์แย่ๆ เพียงเพราะกลัวไม่มีใคร หรือไม่มีทางไป ขอบคุณที่อยู่กับ Talk to Life ในวันนี้ครับ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงไม่มีความรักไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณยังไม่มีเงินเก็บเลย อันนี้ต้องเริ่มคิดแล้วครับ รักตัวเองเริ่มจากดูแลตัวเองให้ได้ก่อน แล้ววันหนึ่งทั้งเงินและความรักจะมาพร้อมกับคนที่ใช่และเวลาที่เหมาะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า Talk to Life คุยกับใจเราเองให้ชัด ก่อนจะฝากมันไว้กับใคร สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Talk to Life พื้นที่ที่เราจะค่อยๆคุยกับใจตัวเอง พูดกับชีวิตอย่างเข้าใจและจริงใจ วันนี้ผมมีประโยคหนึ่งที่อาจฟังดูย้อนแย้งกับความรู้สึกของใครหลายคน แต่ถ้าคุณฟังจนจบ ผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจความรักมากขึ้น อันความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตคนเรา ความรักสำคัญ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ตอนเรารักใครสักคน เรามักรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตหมุนรอบเขา ตื่นมา เพื่อคิดถึงนอนหลับไปพร้อมความคาดหวัง แต่ลองมองกลับกันในแต่ละวัน เราต้องใช้พลังกับเรื่องอื่นมากมาย งานครอบครัว สุขภาพความฝันเป้าหมาย ความรักเป็นเพียงส่วนหนึ่ง เท่านั้นไม่ใช่ทุกสิ่ง ความรักที่ดีไม่ควรทำให้เราหยุดโต บางคนหยุดทุกอย่างเพราะความรัก ยอมละทิ้งตัวเอง ยอมเปลี่ยนชีวิตเพื่อคนคนเดียว แต่นั่นไม่ใช่ความรักที่ควรค่า ความรักไม่ควรใหญ่โตจนกลืนความเป็นตัวตนของเรา เพราะเราทุกคนมีภารกิจชีวิตที่มากกว่านั้น เมื่อมองความรักให้เล็กลง เราจะหายเจ็บเร็วขึ้น ความผิดหวัง ความอกหัก ความเสียใจ จะไม่ทำลายเราหนักเท่าเดิม เพราะเราจะรู้ว่ามันก็แค่หนึ่งบทในหนังสือชีวิตที่ยังเขียนไม่จบ เมื่อเรายอมรับว่า ความรักไม่ใช่ทุกอย่าง เราจะไม่ล้มทั้งยืนเพียงเพราะมันหายไป ชีวิตมีอะไรให้รักมากกว่าคนคนเดียว ยังมีครอบครัวเพื่อนงานศิลปะความฝัน ยังมีตัวเราที่ควรถูกรักมากที่สุด เราไม่ควรให้ใครมามีอำนาจมากพอ จะกำหนดว่าเราควรสุขหรือทุกข์ ใช่ครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ในโลกใบนี้ยังมีสิ่งสำคัญมากกว่านั้นอีกมากมาย สุขภาพที่ดี ความฝันที่ยังรอให้เราลงมือทำ ความสงบในใจที่หาได้จากการเข้าใจตัวเอง รักได้ครับ แต่ต้องรู้ด้วยว่าชีวิตเรามีค่ากว่าความสัมพันธ์แค่ครั้งเดียว ขอบคุณที่ฟัง Talk to Life ในวันนี้ครับ หากคุณกำลังเสียใจกับความรักที่หายไป ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณยังเหลือทั้งชีวิตที่รอให้คุณใส่ใจ จำไว้นะครับ อันความรักอาจดูใหญ่ในบางวัน แต่จริงๆ แล้วมันก็แค่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตใหญ่ๆ ของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า Talk to Life คุยกับใจให้ชัดก่อน ให้ใครมาครอบครองมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Talk to Life พื้นที่เงียบๆ ที่เราจะได้พูดกับตัวเองอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่มีใครตัดสิน คุณเคยไหมครับ ใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น ทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำเพียงเพราะกลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังประโยคง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอด ชีวิตเรามีไว้เพื่อเรา ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นพอใจ ไม่ใช่เพื่อให้โลกยอมรับ แต่เพื่อให้เรารู้สึกมีค่าและมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเอง เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของเราไม่ใช่ของใคร ชีวิตของเราไม่ใช่เวทีให้ใครมาเป็นกรรมการ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามความคาดหวังของครอบครัวสังคมหรือใครก็ตาม ถ้าเราเหนื่อยเพราะต้องเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น อาจถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คืออะไร ชีวิตที่ดีที่สุด คือชีวิตที่เราเลือกเอง บางครั้งการเดินออกจากความคาดหวังของคนอื่น คือการเดินกลับมาหาตัวเอง แล้วเราจะค้นพบว่า แค่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเชื่อ ได้เลือกเส้นทางด้วยตัวเอง ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันมีความสุขที่แท้จริง อย่ามอบพวงมาลัยชีวิตให้ใครถือ หลายคนใช้ทั้งชีวิตพยายามให้เขารัก ให้เขายอมรับ แต่วันหนึ่งจะพบว่าเขาเหล่านั้นอาจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แล้วเราจะเสียใจที่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็น เมื่อเรากลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เราจะไม่หลงทางอีก เราจะเริ่มพูดว่า พอแล้วกับสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะเริ่มกล้าปฏิเสธ และเริ่มเลือกสิ่งที่เติมเต็มหัวใจจริงๆ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ไม่ต้องให้ใครอนุมัติ ชีวิตของเรามีค่าเกินกว่าจะเอาไปแลกกับคำว่าให้เขาชอบ หรือ กลัวเขาจะไม่รัก ไม่ใช่เรื่องผิดที่จะอยากให้คนอื่นรัก แต่อย่าลืมว่าคนที่ต้องรักเราที่สุดก็คือเราเอง เพราะสุดท้ายเมื่อแสงไฟดับลงคนที่อยู่กับเราจริงๆ ไม่ใช่ใคร คือใจของเราเอง ชีวิตเรามีไว้เพื่อเรา และแค่เรายอมรับในความเป็นตัวเองก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณที่ฟัง Talk to Life วันนี้นะครับ ผมขอฝากประโยคสุดท้ายไว้ให้คุณคิด อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยที่เราไม่เคยได้เป็นตัวของตัวเองเลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า Talk to Life เพราะใจของคุณคือเพื่อนแท้ตลอดชีวิต สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Talk to Life พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะค่อยๆเรียนรู้หัวใจของตัวเอง ผ่านบทสนทนาสั้นๆ ที่อาจทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้นบ้างในวันที่ใจหนัก วันนี้ผมอยากพูดถึงคำคำหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นปรัชญา แต่จริงๆ แล้วมันคือชีวิต วิชาตัวเบา แต่ครั้งนี้ผมจะไม่พูดถึงการปล่อยวางจากความทุกข์หรือความฝัน ผมจะพูดถึงการรักใครสักคนด้วย วิชาตัวเบา รักเหมือนเดิมแต่ไม่แบกเหมือนเดิม รักด้วยใจที่เข้าใจแม้เหลือเพียงความผูกพัน รักที่ไม่มีชื่อเรียกแต่ยังรู้สึกเสมอ บางคนเดินออกจากชีวิตเราไปแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดรักเขาทันที ความรู้สึกมันไม่ได้มีสวิตช์ให้ปิด แต่สิ่งที่เราทำได้คือการเปลี่ยน วิธีรัก จากเคยต้องการครอบครอง กลายเป็นแค่การเฝ้ามองด้วยใจที่เงียบลง จากเคยอยากอยู่ใกล้ กลายเป็นการอวยพรเงียบๆในใจให้เขามีความสุข วิชาตัวเบาคือการไม่ดึงคนที่อยากไปให้อยู่ต่อ การยึดไว้แน่นๆไม่ใช่ความรัก มันคือความกลัว คนที่ฝึกวิชาตัวเบา จะเข้าใจว่าความรักไม่ใช่เชือกที่ผูกใครไว้ แต่คืออ้อมแขนที่พร้อมเปิดออกเมื่อเขาต้องการบิน และแม้เขาจะจากไป ความรู้สึกในใจเราก็ยังอยู่ในรูปแบบของ ความเข้าใจ ไม่ใช่ความเจ็บปวด เหลือเพียงความผูกพัน แต่มันก็ยังงดงาม ใช่ครับ สุดท้ายบางรักจะค่อยๆกลายเป็นแค่ความผูกพัน ไม่มีคำว่าแฟน ไม่มีสถานะ แต่อยู่ในความทรงจำอย่างสงบ และนั่นแหละคือสิ่งที่วิชาตัวเบาสอนเรา เรารักได้ แต่ไม่จำเป็นต้องครอบครอง เราคิดถึงได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้เขากลับมา เราให้อภัยได้ แม้ใจจะยังมีรอย ในโลกของความรัก การเลิกราไม่ได้แปลว่าไม่รัก แต่มันคือรักที่ไม่ผูกมัด รักที่ไม่ทำร้ายใคร รวมถึงตัวเราเอง บางที วิชาตัวเบาอาจไม่ใช่การปล่อยมือ แต่อาจเป็นการจับมือไว้ในใจ โดยไม่ต้องดึงกลับมา เพราะแค่นั้นก็พอแล้ว ขอบคุณที่ฟัง Talk to Life วันนี้ หากคุณยังรักใครบางคนอยู่ ขอให้ความรักของคุณ เบาพอที่จะไม่เจ็บ และลึกพอที่จะไม่หายไปไหน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า Talk to Life พื้นที่ของหัวใจที่ไม่ต้องวิ่งหนีความรู้สึก สวัสดีครับ